โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชีที่นี่สถานีชุมทางบ้านภาชี
ครับ ที่ผมจะถามว่าถ้าสมมติเอาจักรยานขึ้นเนี่ย พี่คิดยังไงเหรอครับ คันละเก้าสิบใช่ไหมครับ ไอ้ไอ้ที่ผมไปเนี่ยมันเขียนหัวข้อว่ามันเป็น รถเร็วใช่ไหม แล้วเร็วกับธรรมดามันต่างกันยังไงอะ อ๋อความหมายคือแค่นี้อ๋อ โอเคคำว่าชุมทางคือมันมีทางแยกใช่ไหมพี่ผมไปถูกใช่ไหมผมจะไปแก่งคอยอะสระบุรี ขอบคุณครับ ผมบอกว่าเด็ดนะครับ ผมถือว่ามันมันใช้ได้นะครับ ห้องน้ำรถไฟอะ ไง แคบๆแต่เท่เลย ถึงบ้านภาชีแล้วครับ
ไปไหนคะ
แก่งคอยครับ
แก่งคอยยังไม่มีรถจ้ะยังไม่ขายจ้ะ
ยังไม่ขายใช่ไหม วันนี้ออกผจญภัยโดยรถไฟนะครับตามรีวิวของ พี่แวนเฮลซิงนะครับของวงในนะครับที่เขาไปเที่ยว สระบุรีนะครับด้วยงบสี่ร้อย เอ่อการที่จะไปชุมทางแก่งคอยเอ่อบ้านผมอยู่นครสวรรค์ซึ่งมันไม่มีรถตรงนะครับเราต้องเราต้องมาต่อที่ ชุมทางบ้านภาชีนะครับตอนนี้ประมาณตีสามกว่าๆนะครับผมก็ออกจากนครสวรรค์มาแล้วจนถึงบ้านภาชีแล้วครับรอรถตอนเช้านะครับ รถมาเจ็ดโมง จากคำสบประมาทนะครับว่ารถไฟช้าใช่ไหมครับผมมาเที่ยวเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนสี่สิบกว่าๆนะครับมาถึงตามเวลา เลทประมาณไม่เกินสิบนาทีถือว่า ผมว่ารับได้นะครับกับราคาแปดสิบกว่าบาทนะครับ ลองดูนะครับว่าทริปนี้ครับเราจะได้ประสบการณ์อะไรกลับไปบ้างนะครับ สิ่งที่จะพยายามถ่ายทอดนะครับ พยายามเล่าคือประสบการณ์การขึ้นรถไฟพวกเราน้อยมากนะครับ เอ่อเรื่องขบวนที่มันมีขบวนธรรมดาขบวนเร็วขบวนรถด่วนอะไรพวกนี้นะครับยิ่งอันไหนที่มันด่วนมากคือมันจอดน้อยนะครับแล้วก็เร็วแล้วก็ธรรมดาคือจอดเยอะแล้วก็มีของที่มันเป็น รถไฟชนบทอะไรสักอย่างนะครับก็คือรถไฟธรรมดานะครับตามราคาครับยิ่งเร็วมากยิ่งแพงมากนะครับ ยิ่งธรรมดามาเรื่อยๆจนเป็นถึงชนบทเนี่ยคือก็คือถูก ไอ้ที่มาเมื่อกี้คันแรกคือมันเร็วนะครับ สาระสำคัญจริงๆคือเราก็เอาเวลาเป็นหลักเนาะอะไรก็ยอมจ่ายเพราะว่าราคามันคงไม่ต่างกันมากแล้วก็จะพยายามใส่ข้อมูลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องรอรถไฟประมาณสามชั่วโมงนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือหาอะไรกินนะครับหิวโคตรนะครับ ข้างล่างเขามีตลาดนะครับ ไปเดินเล่นก่อนนะครับแต่พี่เขาบอกว่ามันจะตั้งประมาณหกเจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ตีสามตีสี่นะครับ อะไรก็กินนะครับ เอาอันนึง จะไม่ใช่ถุง เอาอันที่เริ่มเย็นแล้วพี่ โอเค
ได้หมดแล้วแถวนี้
ที่นี่ก็เปิดแต่วันเหมือนกันนะ
ตลาดเนี่ย
อืม
ก็ เดี๋ยวสักพักอะเต็มหมดแหละ
ไม่เลย
สักพัก
นี่ยังไม่ตีสี่เลยเต็มแล้วนะ ยืนรอพี่เขาตั้งร้านประมาณชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ตลาดโคตรคึกคักเลยตอนนี้ พาพี่คนพิการ อืมรอมาทั้งคืนครับ เสียอีกแปดบาท อืมมีเรื่องที่ต้องเล่านิดนึงครับ เมื่อก่อนมันเป็นรถไฟฟรีใช่ไหมเราจะ นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีเลข อ้าว อันนี้ไม่มีเลข อันนี้ไม่มีเลข ขามารถเร็วมันมีเลขนะครับมีเลขมีที่นั่งให้แสดงว่ามันต้องแบ่งตั้งแต่รถเร็วเป็นต้นไป อันนี้เป็นรถชานเมืองนะครับ แปดบาทเองสุดยอด ตอนนี้มันเลทไปยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ตามสไตล์ตามสไตล์รถไฟไทย มาในวันที่ฝนตกนะครับ กำลังปล่อยๆเลยนะฮะ ลองดูว่าจะมีหนทางได้เที่ยวไหมวันนี้ พอถึงแก่งคอยนะครับในรีวิวอย่างแรกที่เขาทำคือ การไปกินข้าวหน้าเป็ดนะครับเดี๋ยวหาข้าวหน้าเป็ดแป๊บนะฮะ ผมเจอแล้วข้าวหน้าเป็ดที่ตามหาไม่รู้เขายังไม่ตั้งหรือมันยังไงมาเช้าจัดครับ เขายังไม่ตั้งนะครับ ไปหาอย่างอื่นก่อนดีกว่า ตอนนี้เดินมาถึงวัดแก่งคอยแล้วนะครับจากภาพที่เห็นก็สวยงามระดับ วัดในเมืองนะครับ ที่มาของวัดนะครับ ต้นยางแร้งคอย อ่านเอาเองแล้วกันนะครับ เขาไปปล่อยปลากันครับ แผนของผมคือ ไปหายืมจักรยานนะ ด้วยความหน้าด้านนะครับต้องหาให้ได้นะครับแล้วก็ปั่นไป อีกสองวัด ที่สวยเข้าตานะครับแต่ไม่รู้ของจริงจะเป็นยังไงนะครับ ไปไปหาจักรยาน ขโมยไม่ใช่ยืมจักรยานกัน แล้วแล้วครับก็ได้จักรยานแล้วครับ พี่เขาใจดีมากครับ
ป๊อปเลยมันไม่เลยดับไม่ให้
เดินอยู่สองชั่วโมงครับ กว่าจะได้จักรยาน ไปสิบกว่าโลครับลุย เมื่อกี้ไปเติมลมจักรยานมานะครับ พี่เขาให้เติมฟรีนะครับใจดีมากเลยนะครับ มีอยู่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ เผื่อใครจะมาตามนะครับ ล้อจะเอาไปกินไหม บอกเลยผมวิ่งเร็วกว่านี้อีกเนี่ยมันเป็นจักรยานมีเกียร์นะครับเขาปรับเกียร์เบาเอาไว้แล้วเราปรับไม่เป็นนะครับเบาต่อไปนะครับ ฟรีเหลือเกิน เรากำลังวิ่งไปหาภูเขานะครับ น่าจะเป็นเขานี่แหละที่มันเป็นถ้ำนะครับ โอ้ยอย่างงามนะครับไปลุยกัน
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เลยเป็นงู ตอนนี้ก็มาถึงปากทางแล้วนะครับของเราคือไปถ้ำบ่อปลานะครับอันนี้สำนักเตโชนี่คืออันนี้นะครับเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับที่เป็นข่าว เมื่อสักปีสองปีมั้งประมาณนั้นนะครับก็สวยงามดีนะครับแต่เราไม่ได้แวะอันนี้นะครับแวะแค่ถ่ายข้างหน้าเฉยๆนะครับเราจะไปถ้ำบ่อปลากันต่อนะครับขึ้นเนินครับ ปั่นปวดตูดเลย ถ้าปัก จี พี เอส มานะครับมันจะบอกอยู่ทางซ้ายนะครับ จะเป็นวิหารเก่านะครับ ส่วนถ้ำจริงๆน่าจะอยู่ทางขวานะครับอ่าเห็นทางเดินขึ้นทางนู้นนะครับ ระยะทางแค่สิบกว่าโลนะครับจริงๆไม่น่าถึงชั่วโมงนะครับแต่ผมไม่ได้จับเวลามานะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจถ้ำกัน ว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า นี่คือทางลงถ้ำนะครับ ก็จะมี ตู้บริจาคกระแสไฟฟ้า เดี๋ยวเขาหยอดนะ นี่ เปิดไฟ ด้านหลังสองคืออะไร ลองนะหนึ่งสองสาม ด้านหลังอีกสองอ๋อ นี่หลังอีกสอง อ่า แสงสว่างมาแล้วครับท่านพี่น้อง แบทแมน เกือบพลาดเกือบพลาดเกือบจะไม่ได้เจออันนี้นะครับอันนี้เป็นแสงธรรมชาตินะครับ ส่องลงมา ลงมาในหุบนี้ อันนี้ก็เป็นรูเล็กๆอีกรูหนึ่งนะครับ น่าจะมีโถงใหญ่ข้างในอีกโถงหนึ่งมั้งนะไปดูกัน โอ้นี่แคบมาก แคบลง แคบแค่นี้แคบพอดีตัว บุดมา ไปไหนเนี่ย อ่ามันมีโถงอีกหน่อยนะครับ ก้มต่ำ อาหารลาบ คุณน้ำนางนอนมะเนี่ยออกออกได้ปะวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอ้มีรูเล็กๆไปเรื่อยๆว้าว น่าจะเป็นโถงใหญ่อีกโถงนึงนะครับ บอกเลย โคตรโหดอะ อย่างงาม ยังไม่หมดอีกเหรอ จะลึกไปถึงไหนเนี่ย โอ้ทำถือว่าสวยมากเลยนะครับ โอ้วิจิตรมาก ไม่ธรรมดานะครับ มีป้ายทางออกให้ด้วย กลัวหลง ปิดไฟเขาด้วยนะครับ เดินทางกลับเข้าแก่งคอยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลามา ตอนนี้เที่ยงเจ็ดนาทีนะครับ ลองดูซิว่าระยะทางสิบกว่าโลเนี่ย ผมจะปั่นกี่นาทีนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ผมชอบนะครับ มันมีข้อดีคือมันประหยัด แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการไม่ตรงเวลาใช่ไหมครับ โอเค ถ้าคุณต้องการเดินทางถูกแล้วคุณรับได้กับเรื่องเวลา คุณมี free day ที่มากพอ ผมว่าจัดเลยครับ มันดีมาก จุดที่ประทับใจจริงๆ คือเรื่องของการเห็นได้ได้เห็นวิถีชีวิตคนครับ ป้าถือไม้กระเท้า หอบของแบบพลุงพลังแบบหนึ่งเบาะของแกวางเต็มเลยครับเอาเอาอะไรไปสักอย่างไปขายนะครับ นะครับ แกเดินทางด้วยรถไฟต้นทุนแกต่ำลงนะครับ แกก็ได้มีเงินเหลือเพิ่มขึ้นเนาะ ผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะครับ อย่าไปมองมันอย่าไปมองมันอย่างเดียวว่ามันมันเลทหรือมันสกปรกหรือมันดู low class นะครับ คุณอยากเสพความจริงของชีวิตนะครับ มานั่งรถไฟนะครับ นั่งชั้นธรรมดานะครับ และคุณจะได้เห็นโลกอีกใบ ผมบอกแบบนั้นเลย โคตรเจ๋ง ถึงเมืองแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีนะครับ ก็ผมวิ่งแข่งเร็วกว่าอีกฮะ เรามาแก้มือครับ ข้าวหน้าเป็ดครับ ไม่รู้มีเป็ดเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ มาเช้ามาเช้าจัด อือหือ ใหญ่โต ดูซ้ายมือนะครับ มันเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยภาชีครับ กลับบ้านกันครับ
ย่างไม้ละสิบบาทไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่าง
ตอนนี้ถึงชุมทางครับ บ้านภาชีนะครับกำลังจะต่อรถไปสายเหนือนะครับ เพื่อจะกลับสู่นครสวรรค์บ้านเรานะครับ เดี๋ยวขากลับจะได้รู้ว่านะครับ ความต่างของราคารถไฟที่เขียนว่าเร็วกับคำว่าธรรมดานะครับ จากภาชีสู่นครสวรรค์นครสวรรค์ภาชีดูซิว่าราคามันจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะช่วงระหว่างรอรถนะครับ อีกประมาณ สองชั่วโมงนะครับ เราไปหาน้ำกินก่อนนะครับหิวน้ำมากเลย น้ำหวานนะน้ำหวานชาเย็นหวานน้อยครับซื้อตั๋วขากลับบ้านแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นรถธรรมดานะครับ ทั้งหมดจากบ้านภาชีนะครับกลับนครสวรรค์ สามสิบสอง บาท เข้ามาเรามารถด่วนครับ ราคา แปดสิบสอง บาท ห่างกัน ห้าสิบ บาทเลยนะครับ ก็มันก็จะไปต่างกันเรื่องระยะเวลานะครับ คือต้นคลิปเนี่ยผมทำตามพี่แวนเฮลซิงใช่ไหมครับ เขามาสระบุรีเขาเสียตังค์ไปทั้งหมด สี่ร้อย บาท ทริปนี้ผมเสียไป สี่ร้อยแปด บาท แพ้เขานะครับ เกินมา แปด บาทนะครับ พับแล้วเขาเก็บตังค์เพิ่มไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เก็บ
อ๋อ ถ้าไม่ได้เอาขึ้นตู้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาขึ้นตู้อะรถพับก็ไม่เก็บ
เหรอ
เออถ้ารถที่พับไม่ได้ถึงจะเก็บเก้าสิบ
อ๋อ ถ้าพับได้ไม่เป็นไร อืม อืม ขอบคุณครับ หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า ดูว่าผมจะสร้างเรื่องสร้างราวอะไรดีนะ เพื่อเป็นการฝึกตัวเองนะครับ สวัสดี อีกขบวนหนึ่งนะครับ มีแบบ ไง โถนั่งด้วยนะครับ โคตรเท่เลยนะฮะ